เฮ้ย สาววิ่งตาม ต้องหล่อขนาดไหนอะครับน้องๆโอ้ต้องขนาดไหนครับน้องๆสาวๆวิ่งตามอะครับดูครับ <laughs> อะไร <laughs> ผมนี่กระโดดหนีตายเลยครับอย่าตาม <laughs> กลัวแล้วกลัวแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยแค่การแต่งตัวธรรมดาธรรมดาสาวๆยังวิ่งตามอะไรครับเนี่ยเอานั่นมันจะระเบิดแก๊สตัวนี้ โอ้จุกจุก หูวิ่งกันเลยทีเดียว นี่ครับประมาณ100กว่าเฟรมนะครับ อุ้ยผมชอบเสียงปืนนี้มากเลยอะ ลองขยับไวๆดูนะโอ้ โอ้ ลื่นหัวแตกอยู่นะครับ 60-70 เฟรมงบประมาณ 20,000 ต้นๆไม่เกิน 25,000 ก็ เล่นเกม SCUM ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับแอดป๊อปก็จะพามาจัดสเปคคอมกันนะครับวันนี้ก็จะพามาจัดสเปคคอมงบประมาณ 20,000 กลางๆไม่เกิน 25,000 นะครับบอกเลยว่าสามารถเล่นเกม GTAVFIVEM ได้ลื่นไหลเลยนะครับและยังสามารถสตรีมเกมได้อีกด้วยนะเล่นเกม PUBG SCUM Apex Valorant นะครับ ได้อย่างลื่นไหลเลยนะเดี๋ยวเราจะพามาดู CPU กันเลยนะผมว่าใช้ CPU อะไร CPU นะครับก็เป็น i3-10110F 4 Core 8 Thread นะครับบอกว่าเป็น CPU ที่คุ้มมากเลยนะครับผมสามารถรองรับเกมที่กิน CPU หนักๆได้ค่อนข้างหลายเกมเลยนะครับเป็น CPU ที่ค่อนข้างคุ้มหรือว่าเราจะไปตัดต่อสตรีมก็ยังพอไหวนะครับบอกเลยว่าเป็น CPU ที่ค่อนข้างคุ้มแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะผมในส่วนของร้าน adpok นะครับต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับจะเป็นเมนบอร์ดเริ่มต้น H510M นะครับเพียงพอต่อการประกอบคอมในวันนี้มีพอร์ตการเชื่อมต่อเพียงพอนะครับผมงบเหลือเนี่ยก็สามารถเอามาเพิ่มความจุ SSD เพิ่มแรมนะครับก็ช่วยประหยัดงบได้หลายบาทเลยนะครับต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเป็นแรม16 กิกนะครับสามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลไม่ค่อย lag ไม่ค่อยหน่วงเลยนะครับสามารถเปิดโปรแกรมเปิดเกมไปพร้อมๆกันได้ด้วยโดยที่เครื่องไม่ค่อยหน่วงเลยนะครับต่อมาในส่วนของการลงเกมลง Windows นะครับเราลงว่าใน SSD M.2 NVMe เลยนะครับที่ช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมันเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเปิดเครื่องไวพร้อมใช้งานไม่เกิน 20 วิหรือว่าจะโหลดเข้าเกมโหลดโปรแกรมไวๆแบบว่าจวดๆเลยนะครับต่อมานะในส่วนของการ์ดจอนะครับจะขาดไม่ได้เลยนั่นคือการ์ดจอ GTX 1650 นะผมซึ่งช่วงนี้ราคาเริ่มลงมาแล้วนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อราคาไม่เกิน 10,000 สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสามารถทักมาสั่งซื้อกับ adpok ก็ได้เช่นกันนะผมเร็วๆนี้นะครับ adpok ก็จะมีในส่วนของการ์ดจอแรมอะไรเงี้ยผมแบ่งขายให้เพื่อนๆที่จะเอาอัปเกรดคอมด้วยนะครับต่อมาในส่วนของ power supply นะครับก็จัดหนักเผื่ออัปเกรด CPU อัปเกรดการ์ดจอในอนาคตไปเลยนะครับก็จะให้เป็น 750 วัตต์ 80 พัทบอลด้วยนะครับก็จ่ายไฟเพียงพอต่อสเปคในวันนี้บอกเลยว่าเหลือๆแล้วก็เพียงพอต่อการเราไปอัปเกรดการ์ดจอยังเป็น 3060 3070 ก็ยังพอไหวนะครับแล้วก็มีมาตรฐาน 80 พัสสีน้ำตาลอีกด้วยนะผมก็ช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเราประหยัดไฟแล้วก็ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ค่อยร้อนอีกด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์นะผมเลือกได้หลากหลายแบบเลยผมชอบหน้าตาแบบไหนชอบสีอะไรadpok สามารถจัดให้ได้หมดเลยผมมีเก็บเงินปลายทางผ่อน 0% ได้นาน 10 เดือนนะผมถ้าซื้อไปของมีปัญหาเปลี่ยนให้เลยนะผมภายใน 1 เดือนนะครับไม่ต้องรอเคลมหลายๆเดือนนะผมถ้าใช้งานไปของมีปัญหาภายใน 1 เดือนเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีไปเลยนะครับไม่ต้องรอนานเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยแล้วก็มาทดสอบเกม GTAVFIVEM เกมแรกกันเลยนะครับบอกเลยว่าเล่นลื่นหัวแตกตอนนี้คนอยู่ในเซิร์ฟประมาณ 78-80 คนนะครับเรามาดูการปรับตั้งค่ากันเลย Setting นะ Advanced Graphic หรือว่า Resolution หน้าจอนั่นเองปรับเป็นที่ Full HD เลยผมภาพคมชัดแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของ 3 ขีดแรกนะครับปรับเกือบสุดเลยนะครับแล้วก็ Extended Texture นะครับก็ปรับขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับในส่วนของ Texture ปรับเป็น Normal Shader ปรับเป็น High Shadow ผมขอปรับเป็น Normal แล้วกันนะครับแล้วก็ นอกนั้น Water High Particle High ผมแต่ถ้าแนะนำลื่นๆอ่ะเวลาบวกกันหรือว่าทำ story ผมแนะนำให้ปรับเป็น normal ทั้งหมดมันจะลื่นไหลกว่านะเพราะว่ายิ่งคนเยอะมันจะยิ่งหน่วงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างกินสเปค กด apply นี่ครับ ตรงนี้ตรงที่เขาทำของกันนะหันซ้ายหันขวาผม 70-80 เฟรมได้ ลื่นๆนะครับ ดูนะวิ่งยาวๆโอ้โห90 เฟรมนะเกือบแบบมีแตะ100 เฟรมด้วยนะผม นี่ครับ เล่นลื่นไหล ไปที่เขา เฮ้ยจะมีคนชนตูดไหมนี่เฮ้ยเกือบโดนชนตูด ขึ้นรถ ตำรวจซะเลยนี่ครับ ตรงที่เขาทำของกันนะครับ ประมาณ 4-5 คนตรงนี้ โดยรวมแล้วก็เล่นลื่นไหลสบายๆเลยนะกับงบนี้แล้วก็ยังมีความสามารถพิเศษนะครับสามารถสตรีมเกมได้อีกด้วยนะกับสเปคนี้ ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ เฮ้ย สาววิ่งตาม ต้องหล่อขนาดไหนอะครับน้องๆ เฮ้ยอะไรวะโผล่มาก็ถามว่ามีแฟนหรือยังพูดเป็นเล่นไป เดินหนีเดินหนีเดินหนี
เล็กๆดูให้พี่หน่อย
เอ้าจะมาเดินตามผมทำไมเนี่ย ไม่ได้เสียบไม้เฉยเนาะ เฮ้ยกดผิดต่อยเขาซะละ แล้วจะมาเดินตามเราทำไม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาปรับตั้งค่าแบบ ความเร็วแบบ HD ให้ดูนะผมว่าจะลื่นไหลแค่ไหนนะ 1300 คูณ 768 นะครับ จากประมาณ 70-80 เฟรมดูซิว่าจะพุ่งแค่ไหนนะ นี่ครับประมาณ80เฟรม90เฟรมเลยนะครับ เล่นลื่นไหลเป็นไง กับสเปค <laughs> วิ่ง หนีวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี ม้วนหน้านี้ด้วย อะไรวะยืนยันการขอ กดยกเลิกด้วยครับกดยกเลิกด้วยครับยิงครับยิงครับ ไว้ โอ้ต้องขนาดไหนครับน้องๆสาวๆวิ่งตามมาครับดูครับ <laughs> อะไร <laughs> ผมนี่กระโดดหนีตายเลยครับ อะไรวะอะไรวะ อันแน่อันแน่ เฮ้ยสาวๆเขาอุ้มเหรอสักหน่อย <laughs> ช่วยด้วยผมโดนแบกช่วยด้วย นี่ครับเป็นไงมันจะพา <laughs> ไม่ใช่ มันจะพาผมไปไหน ปล่อยผมได้โปรด อย่าทำอะไรผมเลย ไม่มีไมค์ซะด้วยคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี เฮ้ย ม้วนหน้าม้วนหน้าหนี ยังมาอยู่ไหมวะ อย่าตาม กลัวแล้วกลัวแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยแค่การแต่งตัวธรรมดาธรรมดาสาวๆยังวิ่งตามอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ไปหนีดีกว่าไปรีวิวเกมอื่นดีกว่านะครับ แต่เองเราขอโทษนะ จุ๊บจุ๊บก่อน นะ จุ๊บ <laughs> เอาเฮ้ยเดี๋ยว ไหนล่ะจุ๊บผมอ่ะ ไปแล้วไปเกมอื่นดีกว่าครับ ออกไงวะ มาต่อเกม PUBG กันเลยนะครับโอ้โหอยู่บนฟ้านะ frame rate 200 เฟรมลื่นหัวแตกลงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะอันดับ3นะครับโอ้โหจะตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว กระโดดกันครับเพื่อนๆนะครับ นี่ เลยครับภาพสวยเล่นลื่นไหล อนาคตอัปเกรดเป็น CPU i5 i7 ได้สบายๆผมพอเราใส่ i5 ปุ๊บหรือว่าจะเป็น i7 ก็ตามจับใส่การ์ดจอตัวแรงๆได้เลย3060 3070 3070 ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับนี่ ครับดูครับสิ่งก่อสร้างเยอะๆนะ นี่ครับ 80-90 เฟรม เล่นได้ลื่นไหลเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูการปรับตั้งค่ากันอีกทีผมจำไม่ได้นะว่าปรับเป็นอะไรครับเนี่ย ไป ฟืด โอ้โหลงขอบหน้าต่างเลย อะไรจะมีความสามารถพิเศษขนาดนั้น มาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับ Full HD แล้วก็ทุกอย่างปรับเป็น Very Low เล่นลื่นหัวแตกครับผม100 เฟรมใช้กับจอ 114 เฮิร์ตซ์บอกเลยว่าลื่นหัวแตกหมอไม่รับเย็บอย่างแน่นอน โอ้ยเดี๋ยวผิดอันโอ้ยมีระเบิดแก๊สให้เราลอง พอดีเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าแก๊สให้ดูกันนะครับ เอานั่นมันไม่ใช่ระเบิดแก๊สตัวนี้ โอ้ จุกจุก หูวิ่งกันเลยทีเดียว นี่ครับประมาณ100กว่าเฟรมนะครับลองวิ่งเข้าแก๊สดีกว่า ครับวิ่งเข้าแก๊สก็เหลือประมาณ ก็ยังลื่นอยู่นะครับประมาณ100เฟรมได้เลยนะครับเนี่ย ลื่นๆเลยนะเวลาแบบเจอหมอกหรือว่าแบบ เหลือคนวงน้อยๆเนี่ยสเปคนี้สบายๆเลยนะผมที่สุดของคอมเล่นเกมปลายปีนี้เลยนะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่ CPU ทำงาน 50% แรมเครื่องที่ประมาณ9กิกนะครับ อุ้ยผมชอบเสียงปืนนี้มากเลยอะ นุ่มมากนะครับ เฮ้ย โอ้โห ใช้ลูกปืนอะไรอะ ใครวะใครวะ อ้าวเพื่อนเพื่อน โดยรวมแล้วเล่นได้สบายๆนะครับ
我头顶有人。
เดี๋ยวเราจะมาลองปรับสุดกันให้ดูบ้างครับผม Ultra นะ จะไหวหรือเปล่าสเปคนี้ Ultra ก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ถ้าแบบวงน้อยๆหรือว่าโอ๊ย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 เฮือ คนเยอะอาจจะมีหน่วงนะครับผมแนะนำปรับสัก normal high กำลังดีแล้วกันนะครับ พอ Ultra พอเล่นได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคนเยอะน่าจะหน่วง นะ นี่ โดยรวมแล้ว PUBG สบายๆนะครับ ปรับกลางๆให้ดูแล้วกัน นี่ครับ เล่นได้สบายๆเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกับเกมอะไรดีนะ SCUM ไหม SCUM ไหมหรือว่า Apex อ๋อ SCUM แล้วกันนะครับ เราก็มาต่อเกม SCUM กันเลยนะครับ ลองขยับไวๆดูนะโอ้ โอ้ ลื่นหัวแตกอยู่นะครับแต่กินแรมไปค่อนข้างเยอะเลยประมาณ10กว่ากิกนะครับ กราฟิกปรับเป็น low นะครับ Render Scale ปรับเป็น100วิดีโอปรับเป็น Full HD ภาพสวยเล่นลื่นคมชัด ไปครับ วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ดูความลื่นไหลนะ เห็นครับโอ้โห60-70 เฟรมงบประมาณ 20,000 ต้นๆไม่เกิน 25,000 ก็ เล่นเกม SCUM ได้แล้วนะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่ผม CPU ทำงาน 40-50% เห็นไหม i3 นะผมเหลือๆเลยเล่นได้หลายเกมเลยแหละนะครับ เดี๋ยวอนาคตนะครับผมคลิปต่อๆไปอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับผมโอ้แต่พอแบบอยู่ในน้ำมีแบบหน่วงๆบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ต่ำกว่า40 เฟรมนะครับยังอยู่ที่ 50 60 70 เฟรม รวมแล้วก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลอยู่นะ เดี๋ยวเราลองวิ่งเข้าไปหาต้นไม้เยอะกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ประมาณกี่เฟรม เอ๊ะแล้วซอมบี้มันหายไปไหนหมดหน้าวันก่อนที่ผมรีวิวไว้ ซอมบี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดู นะครับตอนนี้เราวิ่งเข้าป่าแล้วนะครับวันหนึ่งเชิญเดินเข้าป่า อ้าวเหนื่อย 50-60 เฟรม ดูรวมแล้วได้สบายๆนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีค้างไม่มีแหลกผมแค่หน่วงบางช่วง เฉยๆนะครับ อันนี้ใครจะซื้อไป SCUM เล่นให้ดูแล้วทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ตัดสินใจกันได้เลยนะครับ เล่นได้สบายๆซูมเหรออันนี้คือซูม หรือว่าพัก เฮ้ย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 จ้าจ้าจ้า อ่ะ โอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ถ้าชื่นชอบนะครับสามารถทักมาสั่งซื้อทางเพจชื่อว่า @adpok x จัดสเปคคอมได้เลยครับหรือว่าช่องทาง LINE นะครับก็ @adpok spec com ได้เช่นกันผมที่ขึ้นอยู่ที่บนหน้าจอของเพื่อนๆตอนนี้ได้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางมีผ่อน0% 10 เดือนนะครับ โอเคครับผมไปแล้วสวัสดีครับ อยากให้ผมรีวิวงบอะไรสเปคอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมไปแล้ว